เสร็จแล้ว ยำวุ้นเส้นนะคะ จากวุ้นเส้นคีโตของบอสบีดีนะทุกคน นี่น่าทานไหม นี่ เส้นเขาเหนียวนุ่มมากนะทุกคน สามารถเอาไปใส่ทานกับหมูกระทะก็ได้นะ กินกับสุกี้ก็ได้ ผัดวุ้นเส้นทำทุกอย่างได้หมดเลย ใครที่สนใจนะคะ อยากจะทานยำวุ้นเส้นนะคะ แบบว่าไม่ต้องนับแคลนะทุกคน ใครที่ไม่อยากทานยำก็สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้นะคะ จะต้มจะผัดจะทานเลยก็ได้นะทุกคน จะเอาไปยำก็ได้นะ สะดวกสบายมากนะคะ หนึ่งซองก็แค่สิบแคลเท่านั้นเอง วุ้นเส้นคีโตของบอสมีดีนะคะ เขาเป็นวุ้นเส้นพร้อมทานนะทุกคน ฉีกซองแล้วก็ทานได้เลยนะคะ แคลอรี่ต่ำไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ไม่มีไขมันนะทุกคน กินได้สบายใจมากนะคะ หนึ่งซองเนี่ยมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะ มีแค่สิบแคลเท่านั้นเอง กินแบบสบายใจได้เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ได้เลยนะ ที่แปะพิกัดไว้ให้แล้ว